เนี่ยหลวงตาบอกว่าถ้ามึงอยู่ได้เกิน6 เดือนกูว่ามึงเก่ง
อืม
เราก็ทำไมเราจะอยู่ไม่ได้บ้านก็บ้านเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
<laughs>
พอวันนึงมันเหมือนกับว่า มันต้องเลือกอ่ะ มันก็ต้องเลือกตัวเองคือมันอยากหายแต่ก่อนมาหาหลวงตาด้วยความอยากหายนะ
ครับ
อยากหายจากอาการ ปัญหาแรกเลยปีแรกอยู่กับหลวงตานี่คือหัวตึง เจ็บหนูนี่เจ็บหัวมากกลืนน้ำลายกระพริบตาเนี่ยทำไม่ได้เลยตีขึ้นหัวหมด เจ็บจนชนิดที่แบบ ได้เอาผ้าเนี่ยโพกคือไม่ให้หัวกระทบกระเทือนเลยแต่แค่นี้ก็เจ็บ บางทีเหมือนแค่เราหายใจเข้านิดเดียวเนี่ยแค่หายใจผิดจังหวะเพราะแทงขึ้นเลย มันจะจ้องกันอยู่ภายในตลอดเวลาไม่เคลื่อนออกไปเลย มันต้องประคองลมทีเนี้ยเราไม่ได้อยากดูลมนะแต่จิตมันไม่มีที่เกาะเมื่อใดที่หลุดลมปุ๊บมันเข้าไปเป็นอาการทันทีมันเหมือนลมเนี่ยหนูเปรียบว่าเหมือนเชือกเส้นหนึ่งได้เส้นหนึ่งที่เล็ก